ภาษาอังกฤษในประเทศไทยเนี่ยถูกใช้เหมือนเป็นแบบเครื่องมือที่ชี้ว่าถ้าคนนี้ไม่เก่งอังกฤษเนี่ยแปลว่าโง่แน่เลย
อืม อืม ๆ
แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษมันไม่ใช่เครื่องมือในการตัดสินความฉลาด มันคือกุญแจ
ครับ
ดอกหนึ่งที่เราสามารถใช้ไขเปิดประตู
อืม
นะคะ ไปสู่โอกาสมากมายในชีวิตได้
ครับ
ที่มันไม่ใช่แค่โอกาสรอบตัวหรือว่าในประเทศเราอะแต่เราจะสามารถท่องโลกกว้างได้เข้าใจวัฒนธรรม
อืม อือฮึ ครับ
มีแบบออกแบบนอกแบบนอกกรอบของเราได้ จากการใช้ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าเราแบบติดอะไรเงี้ยลองแก้ปมของตัวเอง
ครับ
แก้ปมของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะลองแบบหยุดพักมาทำอะไรที่สนุกสนุกบ้าง
ครับ
คือไม่ใช่แค่ท่องศัพท์เรียนท่องหนังสือเพื่อให้สอบได้อย่างเดียวมันก็จะเครียด
อืม
มันรู้สึกไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษละยากสอบทีไรก็คะแนนน้อยเนี่ยค่ะแล้วก็จะเปลี่ยนจากการจากการสอบเนี่ยมาเป็นการใช้
อืม อาจจะใช้
เป็นใช้ทักษะ
ใน ในด้านเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ เกี่ยวกับความบันเทิงบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ได้
อ่าความบันเทิงบ้างใช่ค่ะพักบ้างมาเรียนผ่านแบบดูซีรีส์บ้าง
อืม อืม อืม